สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องมาเล่ากันนะครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น ระหว่างพ่อตากับลูกเขย อันว่าพ่อตากับลูกเขยนั้น มีเรื่องที่ไม่ถูกอกถูกใจกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วล่ะครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า พ่อตาได้ลูกเขยใหม่ จัดแจงแต่งงาน กันเป็นที่เรียบร้อย ลูกเขยใหม่ก็เข้ามาอยู่ในบ้าน มาเป็นเขยใหม่ หลังจากวันแต่งงานผ่านไป เข้ามาอยู่ได้ ไม่กี่วัน อยู่มาวันหนึ่งพ่อตาก็ตั้งวง กงเหล้า กับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็ เรียก ลูกเขยมาร่วมวงด้วย เฮ้ย ไหนลูกเขยเองอยู่ไหนวะ ไหนมา นั่งวง สนทนากันหน่อยเว้ยเอ้ย พ่อตาก็เรียกลูกเขยมาเอ้ย ไอ้นี่เอ้ย นี่น้าข้างบ้านก็มา นั่งวงกงเหล้ากับพ่อเนี่ย เอกมานั่งพูดคุย กันหน่อยได้ทำความรู้จักกันเอาไว้เพื่อนบ้านของเรา ลูกเขยก็รีบกุลีกุจอเข้ามานั่งวงกับพ่อตาครับครับพ่อ ครับสวัสดีครับคุณน้า นั่งพูดคุยกันไปได้ไม่นาน ลูกเขย ผู้มีมารยาท ก็ เป็นคนรินเหล้า ให้เพื่อนบ้านรินเหล้าให้กับพ่อตา รินไปรินไป เวลารินเหล้าให้กับ พ่อตา ลูกเขยก็จะรินให้นิดหน่อย เวลารินให้ตัวเองกับรินให้กับเพื่อนบ้านก็จะรินเยอะหน่อย พอรินให้กับตัวเอง รินไปเท่ากับพ่อตาก็ทำเสียงโอ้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  ทำตาเหมือนเหล้ามันจะล้นอะไรประมาณนั้นเลยครับ แต่พอรินให้กับพ่อตาก็จะรินแค่เพียงครึ่งแก้ว กินไปกินไปพ่อตาก็สังเกตหลายครั้งแล้วอ่ะ ลูกเขยรินให้ตัวเองนิดเดียว แต่พอรินให้กับของตัว ลูกเขยเองก็จะรินเยอะแล้วก็ทำเสียงเป็นโอ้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 ทุกครั้ง พ่อตาอดรนทนไม่ไหว พอครั้งสุดท้ายเหล้าทำท่าจะหมด ลูกพ่อตาก็หยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็เฮ้ย ลูกเอ้ย รินเหล้าให้พ่อหน่อยดิ เอาแบบโอ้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 นั่นแหละเหมือนของเองนั่นแหละ <laughs>